สมการไซน์เซตา1ส่วนไซน์เซตา2นะครับไซน์เซตา1ไซน์เซตา2เท่ากับ v 1 v 2เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2แล้วก็เท่ากับ n 2ส่วน n 1นะโดยในเรื่องของการหักเหเนี่ยค่าของ f นะครับความถี่ เราจะมีค่าคงตัว โอเคคราวนี้มาลองดู โจทย์กันเลยนะครับ เราจะใช้กฎของสเนลนะอย่างที่บอกไปครับ เริ่มข้อแรก ข้อที่แรกบอกว่าคลื่นน้ำ เคลื่อนที่จากน้ำตื้นไปน้ำลึก นั้นเราเจอน้ำ ตื้นนะครับเจอน้ำตื้นก่อนนะให้เป็นเหตุการณ์ที่1นะครับเพราะนั้นน้ำเคลื่อนที่จากน้ำตื้นนะเหตุการณ์ที่1ไปยังน้ำลึก น้ำลึกคือเหตุการณ์ที่2โอเคครับ ถ้ามุมตกกระทบ และมุมหักเห มีค่าเท่ากับ30และ45นะครับตามลำดับคำว่าตามลำดับก็คือ มุมแรกนะครับมุม30ก็คือมุมตกกระทบ นะให้เป็นมุมเซตา1ได้นะครับ ต่อมา และ45องศาให้มุมเป็นเซตา2ก็คือมุมหักเหนั่นเอง และ ความยาวคลื่นในน้ำตื้นนะครับอย่างที่ครูบอกว่าเราเจอน้ำตื้นถูกไหมครับก็คือเหตุการณ์ที่1นะเพราะฉะนั้นความยาวคลื่นตรงนี้นะครับความยาวคลื่นเท่ากับ2เซนติเมตร ก็คือความยาวคลื่นของน้ำตื้นความยาวเราใช้เป็นอะไรครับ เราใช้เป็นแลมด้า นะครับแลมด้าของน้ำตื้น ก็คือแลมด้า1จงหาความยาวคลื่นในน้ำลึกครับ ในหน่วยเซนติเมตร แสดงว่าโจทย์หาความยาวคลื่นของน้ำลึกน้ำลึกก็คือแลมด้า2เราก็อ้างจากกฎของสเนลครับ ในตัวอย่างแรกเนี่ยข้อแรกเนี่ยเราจะใช้ความสัมพันธ์ของอะไรครับ ก็ไปดูจากโจทย์โจทย์ให้ค่ามุมตกกระทบมา ให้ค่ามุมหักเหมาแสดงว่าเราต้องใช้คู่ไซน์ ไซน์เซตา1ส่วนไซน์เซตา2 ต่อมาครับโจทย์ให้แลมด้า1มา โจทย์หาแลมด้า2เราก็ต้องใช้คู่ของไซน์ใช้คู่ของแลมด้า1ส่วนด้วยแลมด้า2นะครับเพราะนั้นเราก็ใช้คู่นี้ครับ ในการแก้สมการ เราก็อ้างจากกฎของสเนล ก็จะได้เป็นอะไรครับได้เป็นไซน์เซตา1ส่วนด้วยไซน์เซตา2เท่ากับครับ แลมด้า1ส่วนด้วยแลมด้า2ได้เนาะทั้งคู่เลยเนาะครับคราวนี้ก็ลองมาแทนค่า นะครับไซน์เซตา1เซตา1เราคือมุมอะไรครับ มุม30ก็เป็นไซน์30ครับ ส่วนด้วยไซน์เซตา2เป็นไซน์45เท่ากับ แลมด้า1ก็คือ2เซนติเมตร ส่วนด้วยแลมด้า2จากนั้นเราก็คำนวณออกมาครับ ค่าไซน์เซตา1เรามีค่าเท่าไหร่ครับไซน์30มีค่าเป็น1ส่วน2ส่วนด้วยไซน์45ทั้งสองคนไซน์45เท่าไหร่ครับ ไซน์45เป็น
รูทสองส่วนสองเหรอคะ
รูท ใช่ครับรูท2ส่วน2นะต้องแม่นนิดนึงครับตรงนี้ โอเคครับตรงนี้ก็จะได้เป็น2ส่วน แลมด้า2จากนั้นมันเป็นเศษซ้อนใช่ไหมครับเราก็ตัดตัวซ้ำทิ้งครับตัด2ทิ้ง โอเคครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นอะไรครับ เราก็จะได้เป็น1 ส่วนด้วยรูท2เท่ากับอะไรครับ2ส่วนแลมด้า2เราต้องการหาแลมด้า2ถูกไหมครับเราก็ย้าย แลมด้า2เนี่ย ขึ้นไปคูณครับ แล้วก็ย้ายรูท2ขึ้นไปคูณ คูณไขว้ครับเราก็ได้คำตอบออกมา ดังนั้นแลมด้า2ของเราก็มีค่าเป็น2รูท2 งั้นถ้าเขาให้เราตอบเป็นตัวเลขนะครับไม่ให้ตอบติดรูทเราก็ได้เป็น แลมด้า2มีค่าเท่ากับ2คูณกับ รูท2เป็นเท่าไหร่ครับรูท2 1.4 นะครับ14เวลาตอบก็2ตำแหน่งครับแลมด้า2เท่ากับ 2.83 หน่วยเป็นเซนติเมตรเราไม่ต้องแปลงนะเพราะว่าโจทย์ต้องการให้เราตอบในหน่วยของเซนติเมตร โอเคไหมครับทั้งสองคนได้เนาะ เพราะนั้นที่ครูย้ำเหตุการณ์เพราะนั้นเหตุการณ์เนี่ยเราเจอโจทย์ ถ้า เราเจอเหตุการณ์แรกน่ะให้เป็น1เสมอเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใส่ค่าแลมด้าถูก นะครับว่าอันไหนเป็น1อันไหนเป็น2อันนี้ตื้นเจอตื้นก่อนเป็น1แล้วเจอลึกเป็น2โอเคนะข้อนี้ผ่านนะครับ ต่อมาครับข้อถัดไป ถ้าคลื่นน้ำ เคลื่อนที่ผ่านจากเขตน้ำลึก ครูเจอลึกก่อนครับให้เป็น1ไปยังเขตน้ำตื้น น้ำตื้นครับ ให้เป็น2ทำให้มีความยาวคลื่นลดลงครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นค่าของความยาวคลื่นเนี่ยลดลงเป็นครึ่งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นค่าความยาวคลื่นก็คือค่าของอะไรครับแลมด้า ทันไหมครับเพราะฉะนั้นแลมด้าเนี่ยความยาวลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ค่าแลมด้าเราจะเป็นแลมด้าอะไรครับ ต้องเป็นแลมด้า2ทันไหมครับเป็นแลมด้าของน้ำตื้น ความยาวลดลงเป็นครึ่งหนึ่งก็คือแลมด้า2มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งก็คือเศษ1/2หรือ 0.5 ของแลมด้า1นั่นเอง ต่อมาครับจงหาอัตราส่วน ของ ความเร็ว ในน้ำลึกน้ำลึกก็คือ1ครับ กับอัตราส่วนของน้ำตื้น น้ำตื้นก็คือ2ครับ นั้น ข้อนี้เราจะใช้สมการนะครับกฎของสเนลคู่ไหนครับ โจทย์ให้แลมด้าเรามา ให้แลมด้าเรามาครับ แสดงว่าเราต้องใช้คู่ของแลมด้าแน่นอน1คู่ครับแลมด้า1ส่วนด้วยแลมด้า2ต่อมาครับโจทย์ต้องการทราบอัตราส่วนของความเร็ว ความเร็วของเราก็คือเป็นความเร็วในน้ำลึกก็คือ v1 ต่ออัตราเร็วของคลื่นนะครับในน้ำตื้นก็คือ v2 ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคก็เป็น v1 ต่อ v2 ครับเท่ากับเท่าไหร่ นั้นเราก็ต้องใช้คู่ v อีกคู่หนึ่งถูกไหมครับ ใช้คู่ v อีกหนึ่งคู่ เพราะนั้นเราก็จะได้ว่า จากสมการครับ ก็จะเป็นแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เท่ากับครับ v1 ส่วนด้วย v2 ทันไหมครับ ใช้คู่นี้นะคราวนี้แลมด้า1ของเราก็ยังคงที่ครับก็เป็นแลมด้า1ส่วนด้วยแลมด้า2ครับแลมด้า2ให้มาเป็นเท่าไหร่ครับ ให้มาเป็นเศษ1ส่วน2ของแลมด้า1ตรงนี้เราก็จะเป็นเศษ1ส่วน2ของแลมด้า1ครับ เท่ากับ v1 ส่วนด้วย v2 เพราะนั้นตรงนี้เราก็ตัดค่าของแลมด้าได้ครับแลมด้า1กับแลมด้า1เพราะนั้น2ตรงนี้เราก็ย้ายขึ้นไปคูณครับ เพราะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่าเป็น2เท่ากับ v 1ส่วน v 2ก็ได้อัตราส่วนแล้วครับเพราะนั้น เราก็สรุปว่า v 1นะครับมีค่าเป็น2เท่าของ v 2นั่นเอง ข้อนี้ผ่านไหม นะครับหน่วยเป็นเท่านะหน่วยเป็นเท่า นะเพราะนั้นกฎของสเนลเนี่ยเราเลือกใช้เป็นคู่ๆนะครับว่าเราใช้คู่ไหนเนี่ยเราดูที่โจทย์ โอเคนะครับ ต่อมาลองดูข้อ ถัดไป ข้อนี้ครับในการศึกษาคลื่นผิวน้ำ ในถาดคลื่น โดยให้คลื่นเคลื่อนที่จากน้ำลึก น้ำลึกเป็นเหตุการณ์ที่1ครับ ไปยังบริเวณน้ำตื้น น้ำตื้นเป็นเหตุการณ์ที่2ครับ พบว่าระยะห่างระหว่าง หน้าคลื่นที่ติดกัน ในน้ำลึกและน้ำตื้นนะครับมีค่าเท่ากับ 2.5 และ 1.5 เซนติเมตรตามลำดับ อันนี้โจทย์บอกอะไรมาครับหน้าคลื่นที่ติดกัน ตรงนี้นะครับ หน้าคลื่นที่ติดกันเพราะนั้นถ้าครูวาดรูปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้หน้าคลื่นที่ติดกัน นั้นจากหน้าคลื่นถึงหน้าคลื่นก็คืออะไรครับก็คือแลมด้า ค่าของแลมด้า นั่นหมายความว่า น้ำลึก นะครับน้ำลึก มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับน้ำลึกมีค่าเป็น 2.5 น้ำลึกเราก็ต้องไปดูว่าเหตุการณ์ที่เท่าไหร่ อันนี้ครูใส่ไปแล้วน้ำลึกคือเหตุการณ์ที่เท่าไหร่ครับเจอน้ำลึกก่อนก็คือเหตุการณ์ที่1นั่นหมายความว่า 2.5 ก็คือแลมด้า1นะถ้าเราไม่สมมุติเหตุการณ์เนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าที่เขาให้มาน้ำลึกน้ำตื้นเนี่ยอันไหนเป็น1อันไหนเป็น2นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราทำโจทย์ปัญหาเราใส่เหตุการณ์ไว้เลยเวลาเราแทนค่าเราจะได้ไม่งง ต่อมาครับน้ำลึกไปน้ำตื้นน้ำตื้นเป็น2ครับ นั่นหมายความว่า 1.5 ตรงนี้ก็เป็นแลมด้าอะไรครับแลมด้า2โอเคเนาะ ต่อมาครับ ถ้าหน้าคลื่น นะครับถ้าหน้าคลื่นในบริเวณน้ำตื้นทำมุม35องศา น้ำตื้นเราเป็นเหตุการณ์ที่อะไหรครับ น้ำตื้นเราเป็นเหตุการณ์ที่2นั่นหมายความว่ามุมที่เขาให้มาตรงนี้ครับ ก็คือเซตา2นั่นเอง นะครับมุมของน้ำตื้น ทันไหมครับ ทำมุมกับรอยต่อของ น้ำลึก นะครับและน้ำตื้น มุมระหว่างหน้าคลื่นในน้ำลึกกับรอยต่อน้ำลึกและน้ำตื้นมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้โจทย์ถามหานะครับโจทย์ถามหามุมของน้ำลึก นะครับโจทย์ถามหามุมของน้ำลึกก็ถามหามุม เซตา1หรือมุมตกกระทบนั่นเอง ทันนะครับ ทั้งสองคนทันเนาะ จากนั้นเราก็ดูว่า เราจะใช้กฎของสเนลคู่ไหนครับ โจทย์ให้อะไรมาบ้างโจทย์ให้แลมด้ามา แสดงว่าเราใช้แลมด้า1ส่วนแลมด้า2แน่นอน โจทย์ให้มุมมาครับ มุมของหักเหเซตา2แล้วโจทย์หามุม ตกกระทบเซตา1แสดงว่าใช้ไซน์ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่า จากกฎของสเนล ไซน์ เซตา1ส่วนด้วยไซน์ เซตา2เท่ากับครับ แลมด้า1ส่วนด้วยแลมด้า2หรือถ้าเราเรียนที่โรงเรียนเนี่ย เราอาจจะแทน1เนี่ยเป็นน้ำลึกเลยก็ได้ นะครับมุมเซตา1คู่นี้คุณลองแทนดูก็ได้เซตา1คือน้ำลึก นะเพราะเรารู้แล้วเหตุการณ์แรกคือน้ำลึก เซตา2ตรงนี้คือน้ำตื้น ลองทำแบบนี้บ้างครับ นั่นแสดงว่าแลมด้า1ก็คือแลมด้าอะไรครับแลมด้าลึก แลมด้า2ก็คือแลมด้าตื้น ก็แทนครับค่าไซน์เซตาน้ำลึก เราไม่ทราบครับ ส่วนด้วยไซน์เซตาตื้น ไซน์เซตาตื้นเราทราบครับ เป็นเท่าไหร่ครับไซน์เซตาตื้นให้มา35องศา เท่ากับ แลมด้าลึกครับ เพราะนั้นแลมด้าลึกเราก็คือ 2.5 ส่วนด้วยแลมด้าตื้นครับแลมด้าตื้นก็เป็น 1.5 คราวนี้ค่านี้เราต้อง ถอดจากเครื่องคิดเลขนะครับไซน์35ตรงนี้นะค่าของไซน์35นะครับ หลังจากที่เราถอดมาแล้วเนี่ย จะได้เป็น 0.57 นะครับได้เป็น 0.57 เพราะนั้นเราก็จะได้เป็นอะไรครับไซน์ของน้ำลึก เท่ากับ 2.5 เราย้าย 0.57 จากหารย้ายขึ้นไปคูณ จากนั้นเราก็หารด้วย 1.5 โอเคตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ไซน์เซตาลึก เท่ากับครับเทอมบนคูณกันนะ 2.5 คูณ 0.57 นะครับ แล้วก็หารด้วย 1.5 นะครับเราจะได้เป็น 0.95 คราวนี้เราต้องการอะไรครับ เราต้องการไซน์เซตา1ก็คือตัวนี้ตัวเดียว เราไม่ได้ต้องการค่าไซน์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ย้าย ไซน์ตัวนี้ไปฝั่งตรงข้ามครับ เมื่อเราย้ายไซน์ไปตรงนี้เราก็จะเหลือมุมอย่างเดียว มุมเซตาลึกครับที่โจทย์ต้องการทราบ ไซน์ย้ายไปฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอาร์คไซน์ นะครับตรงนี้เราเรียกว่าค่าของอาร์คไซน์ ตามด้วยตัวเลขครับ 0.95 นะข้อนี้เราต้องถอดจากเครื่องคิดเลขนะครับ ใช้ค่าอาร์คไซน์แล้วก็ตามด้วยตัวเลข เพราะนั้นเราถอดออกมาก็ได้เป็นเซตาลึก เท่ากับ 71.81 องศาครับข้อนี้ โอเคได้เนาะทั้งสองคนเรื่องของการหักเห ผ่านนะครับ ต่อมาลองดูข้อนี้บ้างครับ ข้อนี้บอกว่า น้ำคลื่นน้ำนะครับในถาดคลื่นมีอัตราเร็วในน้ำลึกเจอน้ำลึกครับเป็น1ครับ เป็น2เท่าของอัตราเร็วในน้ำตื้น น้ำตื้นเป็น2ครับ นั่นหมายความว่าข้อนี้บอกอะไรเรามาครับ น้ำลึกก็คือ1ถูกไหมครับอันนี้บอกอัตราเร็วเรามา แสดงว่า v1 เรามีค่าเป็น2เท่า ของ อัตราเร็วในน้ำตื้น ก็เป็น 2v2 v1 เป็น2เท่าของ v2 นะครับต่อมา ถ้าคลื่นเคลื่อนที่ จากน้ำลึกไปสู่น้ำตื้นก็คือเคลื่อนที่จากอะไรครับ จาก1ไป2นั่นเอง โดยทำมุมตกกระทบ60องศา มุมตกกระทบก็คือมุม เซตา1จงหามุมหักเหครับ ของน้ำ ตื้น ซึ่งน้ำตื้นเราก็คือเหตุการณ์ที่2ใช่ไหมครับงั้นมุมหักเหตรงนี้ก็คือหาค่าของเซตา2นั่นเอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้คู่ไหนของกฎสเนลครับ โจทย์ให้ v มามีคู่ v แน่นอน v 1ส่วน v 2โจทย์ให้เซตามาแสดงว่าใช้คู่ของเซตา1ส่วนเซตา2ได้ไหมทั้งสองคนได้เนาะ ลองแทนค่าดูครับ เขียนสมการของสเนลมาก่อน ก็จะเป็นอะไรครับเป็นไซน์ เซตา1ส่วนด้วยไซน์เซตา2เท่ากับครับ v 1ส่วนด้วย v 2ก็แทนครับไซน์เซตา1ก็เป็น60ส่วนด้วยไซน์เซตา2เราไม่ทราบ เท่ากับครับ v 1เรามีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ2เท่าของ v 2จากนั้นเราก็หารครับ v 2ก็คือ v 2โอเคครับตรงนี้เราก็ตัดได้ใช่ไหมครับ ตัด v 2เราก็จะเหลือ ไซน์60นะครับส่วนด้วย ไซน์เซตา2เท่ากับ2ครับ ตรงนี้ทันนะครับต่อมาเราก็จะมา หาค่าของเซตา2ครับ หาค่านี้ เพราะนั้นตรงนี้เราก็ได้เป็นอะไรครับได้เป็น ไซน์เซตา2นะครับเท่ากับไซน์60มีค่าเป็น รูท3ส่วน2นะครับตรงนี้งงไหมครับทั้งสองคนย้ายตรงนี้นะ ย้ายขึ้นไปแทน2ครับ แล้วเราก็ย้าย2เนี่ยลงมาหารครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้เป็นรูท3ส่วน2คูณอะไรครับ คูณ1ส่วน2เพราะนั้นไซน์ เซตา2ก็ได้เป็นรูท3ส่วน4รูท3เรามีค่าเท่าไหร่รูท3เท่าไหร่ครับ 1.732 เพราะนั้นค่าของไซน์เซตา2นะครับเราก็ได้เป็น 1.732 หารด้วย 4 นะครับ